Robux พิษน่ะมันอันตราย แต่ถ้าไม่อยากพังทลายร้านนี้เลย reaperx Shop ร้านเติม Robux ราคาสุดมิตรภาพ ที่เปิดให้บริการแล้วทั่วราชอาณาจักร ลิงก์นะครับอยู่ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะ สวัสดีเป็นวันดีน่ารักทุกคนเลยครับ โอ้เย่อยู่ผมเองครับไมกี้แล้วก็ไอทิสนกน้อยคู่ใจกับผมเอง ซึ่งภายในวันนี้นะครับเราก็กลับมากับการแต่งตัวนะครับใน Roblox กันแล้วนะครับแต่ที่พิเศษเลยภายในวันนี้นะครับนั่นก็คือภายในวันนี้นะครับผมจะมาแต่งตัวนะครับคอสเพย์ใน Roblox กันเพื่อนๆโดยงบที่เราจะใช้นะครับในการคอสเพย์นะครับตัวละคร Roblox ของเรานะครับผมจะใช้งบนะครับแบบไม่จำกัดเลยนะครับก็คือใช้เรื่อยๆนะครับใช้ยังไงก็ได้ครับให้มันเหมือนกับตัวละครนะครับที่เราจะคอสเพย์ที่สุดภายในวันนี้เลยครับและตัวละครนะครับที่เราประเดิมเลยสำหรับคลิปวิดีโอตัวแรกนะครับกับการคอสเพย์ใน Roblox นะครับผมประเดิมด้วยตัวละครนี้เลยแล้วกันคือ Eren นะครับเป็นตอนที่พี่ Eren นะครับปลอมตัวนะครับจะเป็นในร่างนี้เลยนะครับแล้วก่อนที่เพื่อนๆนะครับจะไปรับชมคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับที่จะกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมกันก่อนเลยแล้วกันแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับต้องการสนับสนุนมากกว่านั้นนะครับก็สามารถนะครับสมัครเข้ามาได้ในระบบสมัครสมาชิกของช่องเรานะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้อยู่ในหน้าอวตารของตัวเองแล้วนะครับทำการถอดชุดออกก่อนเลยแล้วกันสำหรับตัวละครที่เราจะคอสเพลย์นะครับหรือ Eren ในร่างนี้เนี่ยจะมีผมยาวนะครับแล้วก็ชุดเนี่ยเอาจริงๆชุดเนี่ยมันหาง่ายอยู่แล้วนะครับเผลอๆเนี่ยถ้าเรา search ไปใน keyword นะครับของ Eren เนี่ยน่าจะเจอชุดที่แบบเขาทำพวกแบบคอสเพลย์อยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเราจะหาดูในส่วนของทรงผมที่ใกล้เคียงกันก่อนนะครับในส่วนของทรงผมเดี๋ยวลองหาดูแป๊บนึงนะครับโอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ผมนะครับ search keyword นะครับในหน้าsearch keyword ว่า bangs นะครับในหน้าทรงผมเนี่ยหาอยู่นานนะครับเพื่อนๆจนมาถึงหน้าสุดท้ายหน้าที่ 17 นะครับเราก็ได้ทรงผมมาประมาณหนึ่งนะครับมาเริ่มดูที่แต่ละทรงเลยดีกว่านะครับทรงผม Eren เนี่ยที่ผมเลือกไว้จริงๆผมพี่แกยาวก็จริงนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแปะภาพนะครับผมพี่แกยาวก็จริงนะครับแต่มันจะไม่แบบมาด้านหน้าแบบนี้นะครับงั้นเอาออกนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับอันนี้เอามัดผมเหรอเอ้ยเดี๋ยวผมหยิบมายังไงผมไม่ได้ดูเลยเหรอคือแสกกลางด้านหน้าอย่างเงี้ยมันโอเคนะครับแต่ในส่วนของตรงนี้มันมัดผมนะครับมันก็เอาออกนะครับสำหรับผมตัวนี้นะครับค่อนข้างน่าสนใจราคาถูกดีนะครับแต่มันจะค่อนข้างแบบเป็นก้อนๆนะครับแล้วก็มีแบบว่าคล้ายๆผมงอกเลยอันนี้เอาออกนะครับในส่วนต่อมานะครับจะเป็นทรงเดี๋ยวนะทรงเดียวกันเหรอโอเคนี่ข้ามไปอย่างเงี้ยครับ ตรงนี้นะครับอันนี้จะคล้ายๆกับ คิริโตะมากกว่านะผมดูว่ามันเป็นคิริโตะใน Sword Art Online มากกว่านะครับในส่วนตรงนี้ถอยไปนะครับโอเคทรงผมตรงนี้ถือว่าใช้ได้นะครับด้านหน้าไม่ยาวเกินไปนะครับแต่ด้านหลังเนี่ยถือว่ายาวพอสมควรเลยนะครับงั้นเราดูในอีกทรงหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับทรงต่อมานะครับอันนี้นะครับจะเหมือนแบบว่ารวบผมไปด้านหลังนะครับผมก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะเพื่อนงั้นก็ข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับทรงผมตัวนี้จะเริ่มยาวมาด้านหน้าแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าไม่เหมือนนะครับแต่ก็เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะมันเหลือไม่กี่ทรงแล้วทรงผมต่อมานี้นะครับก็แสกกลางเหมือนกันครับในส่วนของผมตัวนี้นะครับข้างหลังเนี่ยจะค่อนข้างเป็นแบบรอนๆหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นตัวนี้เนี่ยจะตรงเลยนะครับจะเรียบลงแบบนี้เลยนะงั้นผมจะเอาไปในส่วนของตรงนี้นะครับเพราะว่ามันมีแสกกลางช่วงนี้นะครับอาจจะมีผมพาดมาด้านหน้านิดนึงนะครับอาจจะไม่เหมือน 100% นะเพื่อนๆย้ำว่าอาจจะไม่เหมือน 100% งั้นเราก็จัดไปสำหรับตัวแรกนะครับโดนไปแล้ว50 Robux เรามาดูในส่วนของเชิ้ตนะครับแล้วก็ search keyword ไปเลยว่า Eren Eren นะครับ search ไปแบบนี้เราก็จะเจอเสื้อผ้ามากมายที่เป็นของ Eren นะครับนี่น่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าเรากำลังตามหาอยู่นะเพื่อนก็ลองเปิดเข้าไปดูเลยนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับแต่จริงๆผมดูในรูปเนี่ยมันจะออกสีแบบมันจะซีดๆกว่านี้นะครับน่าจะเป็นตัวนี้อ่ะโอเคครับระหว่างตัวนี้นะครับที่ค่อนข้างแบบว่าเป็นสีแบบที่เราต้องการมากกว่าเนี่ยแต่เอาจริงเนี่ยผมแอบชอบสีนี้ <laughs> ส่วนตัวผมชอบสีนี้นะครับแต่โจทย์ของเราวันนี้เนี่ยคือแต่งตัวยังไงก็ได้ให้เหมือนที่สุดนะครับงั้นเราก็จะจัดเอาของตัวนี้ละกันเอาเน้นความเหมือนก่อนนะครับอย่าเอาความชอบของตัวเองนะครับจัดไปอีก5 Robux ครับผมการ search หากางเกงก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะค้นหาด้วย Eren เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไปดูในส่วนของขายดีที่สุดโอเคมัน search อยู่แล้วนะขายดีที่สุดนะครับในส่วนของกางเกงเหรอครับน่าจะเป็นในตรงนี้นะครับที่เรากำลังตามหาอยู่นะครับกางเกงอ๋อเดี๋ยวดูนะนึงอ๋อโอเคนี่จะเป็นสีเข้มนะครับอันนี้จะเป็นสีที่เราต้องการนะครับผมโอเคเราจะใส่ในส่วนของตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะครับจัดไปอีก5 Robux ครับผมนะขามาดูแปลกๆอ่ะเพื่อนๆด้วยความที่ว่าในรูปที่เราต้องการเนี่ยขามันจะขาดไม่ใช่เหรองั้นก็จัดไปเลยนะครับสำหรับกางเกงตัวนี้นะครับ5 Robux ครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับก็เรียกได้ว่าใกล้เคียงกันแล้วนะครับอีก2อย่างเลยเนี่ยที่เราจะลืมไม่ได้นะครับเป็นในส่วนของผ้าปิดตานะครับผ้าปิดตานะครับแล้วก็ในส่วนของผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะไม้แบบพยุงในการเดินอ่ะเพื่อนๆเวลาเราเจ็บขาเราต้องใช้นะครับอันนี้ผมไม่เรียกใช้ว่าไม้อันนั้นเรียกว่าอะไรเดี๋ยวลองหาดูนะครับถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยผมอาจจะลองหาแบบขาเล็กๆลองมาใส่ดูนะครับทำให้ดูเหมือนแบบขาเราขาดนะครับอาจจะมองไปดูในส่วนของขาพวกโจรสลัดนะครับที่แบบว่ามันจะมีไม้ๆครับใช้ในการเดินแทนนะครับโอเคต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งหน้ากันแล้วนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะเจอผ้าปิดตาหรือเปล่านะเพราะมันเยอะมากเลยนะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตลองหาแป๊บหนึ่งนะครับผม และหลังจากที่ตัวผมนะครับก้มหน้าหาผ้าปิดตาอยู่นานนะครับอันนี้ผมบอกเลยนะครับว่าผมเนี่ยไม่เจอจริงๆเพื่อนๆ <laughs> คือผมไม่เจอนะครับจนต้องแบบทักไปหาน้องๆใน Discord นะครับช่วยกันหาผ้าปิดตานะครับที่เหมือนกับตัวนี้อนิเมะให้กับผมนะครับเลยมาเจอใน keyword ตัวนี้เลยนะครับที่ผมใช้ในการ search หานะครับผมจะมีตั้งแต่ในส่วนของข้างซ้ายแบบนี้นะครับแล้วด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นข้างขวานะครับซึ่งในอนิเมะเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะปิดข้างซ้ายใช่ไหมครับงั้นเราก็จัดไปเลยสำหรับตัวนี้นะครับ 75 Robux ครับผมขอบคุณน้องที่ส่งชื่อตัวนี้มาด้วยนะครับไม่งั้นหาไม่เจอจริงๆนอกจากเราได้ภาพปิดตานะครับเริ่มสมจริงขึ้นมาแล้วนะครับต่อมาเนี่ยผมจะมาดูในส่วนของไม้ค้ำยืนนะครับผมไปหาศัพท์เรียกมาแล้วเขาเรียกว่าไม้ค้ำยืนนะครับซึ่ง keyword เนี่ยอันนี้เป็นภาษาอังกฤษที่ผมแปลมาอีกทีนึงครับจะเป็นในส่วนของตรงนี้เหรอมีแค่ตัวเดียวเองอ๋อเดี๋ยวแล้วมันไปอยู่ด้านหลังอ่ะเพื่อนๆมันไม่เหมือนเราซะเลยหลังจากที่ผมนะครับลอง search ดูแล้วนะครับให้เพื่อนๆในน้อง Discord ช่วยหาแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าจะมันมีแค่ไม้ตัวนี้นะเพื่อนๆที่แบบว่าอยู่ข้างหลังเรานะครับถ้าเกิดเราจะเอาไปเนี่ยมันไม่เหมือนนะครับงั้นผมขออนุญาตตัดในส่วนของไม้ออกแล้วนะครับหลังจากที่ผมนะครับดูในส่วนของขาอยู่นานนะครับผมมาเจอขาพวกนี้เนี่ยเอาจริงมันอยู่ทางขวาหมดเลย <laughs> อันนี้จะอยู่ในทางขวาเหมือนกันนะครับมันไม่ตรงกับสิ่งที่เราหาเลยนะครับซึ่งผมมามองดูว่าถ้าเกิดเราใส่เป็นพวกขาเล็กๆแทนเหรอครับขาเล็กน่าจะเป็นสิ่งที่เข้าท่านะครับงั้นผมจะลองเอาส่วนของตัวนี้มานะครับอันนี้ฟรีนะครับเพื่อนๆเราสามารถรับได้ฟรีนะครับแล้วทีนี้ผมจะมาดูส่วนของอวตารกันเลยนะครับพอใส่มานะครับขามันก็จะเป็นประมาณนี้ <laughs> ถามว่ามันช่วยไหมมันก็ดูผมว่านะครับสู้ดีเราจะใส่ขาแบบนี้นะครับเราไม่ใส่อย่างดีกว่า <laughs> มันดูไม่ดีจริงๆอ่ะเพื่อนๆงั้นผมจะลองปรับในส่วนของ body ตัวละครดูแป๊บหนึ่งนะครับไล่ปรับไปทีละส่วนเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ในส่วนของแขนนะครับแขนเราก็จะปรับเป็นนะครับในส่วนของ Roblox Boy นี่ครับตรงนี้เลยนะครับปรับเป็น boy ให้หมดนะครับอันนี้ก็ปรับเป็น boy เช่นเดียวกันครับพอเราปรับสัดส่วนนะครับก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยเริ่มเหมือนขึ้นมาแล้วนะครับเนื่องจาก Eren เนี่ยเรามีตาสีค่อนข้างเป็นสีเขียวนะครับเราจะดูในส่วนของหน้าฟรีตัวนี้ก่อนนะครับว่าพอใช้ได้ไหมถ้าเกิดหน้าฟรีใช้ไม่ได้ครับเราก็จะไปดูอีกราคาหนึ่งอุ้ยเดี๋ยวนะนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับพอเรามาเจอหน้าต่างแบบนี้ผมจะลอง search เป็นแบบว่าหนวดเคราภาษาอังกฤษดูนะครับว่ามันเจอไหมในส่วนของหนวดเคราจะเจอตัวนี้นะครับอันนี้ก็เยอะไปพี่ <laughs> เหมือนโจรเลยเอาแบบบางๆได้ไหมครับบางๆแล้วแบบเป็นหนวดแพะอย่างเงี้ยโอ้โหดกมาเลยมาดกเลยเชียวหลังจากที่ผมนะครับลองหาอยู่นานนะครับไปหน้าสุดท้ายมีแค่2หน้านะครับผมลืมไปเลยครับอันแรกเนี่ยเพื่อนๆดูเอาเดี๋ยวมั่วแล้วอันนี้ 3,000 เลยไม่เอาไม่เอาไม่เอาขึ้นมาอันแรกสุดเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับงั้นผมจะจัดในส่วนของตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ50 Robux นั่นเองนะครับใส่มามันก็จะดูเป็นประมาณนี้ครับดูเหมือนขึ้นมานิดนึงครับย้ำว่าเหมือนขึ้นมานิดนึงนะแล้วเราก็จัดไปสำหรับตัวนี้นะครับ50 Robux เท่านั้นเอง สำหรับการคอสเพลย์นะครับเป็น Eren นะครับใน Roblox ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับเรียกได้ว่าใกล้เคียงที่สุดกับภาพต้นฉบับแล้วนะครับ <laughs> ผมคิดว่ามันน่าจะเหมือนกับภาพต้นฉบับที่ผมเนี่ยลองคอสดูแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทรงผมนะครับที่มีแสกกลางเล็กน้อยนะครับแล้วก็ดวงตาที่เป็นสีเขียวนะครับเสื้อที่เป็นสีเดียวกับในภาพเลยนะครับกางเกงสีเดียวกันต่างแค่เราไม่มีไม้อะไรนะไม้ค้ำยืนนะครับแล้วก็ขาเนี่ยไม่ได้แบบว่าขาดเท่านั้นเองครับผมหากเพื่อนๆนะครับคิดเห็นยังไงนะครับกับภาพที่ผมเนี่ยแต่งหรือคอสเพลย์ในวันนี้นะครับก็สามารถนะครับร่วมให้คะแนนนะครับใต้คอมเมนต์ตัวนี้เลยนะครับเต็ม 10 เนี่ยเพื่อนๆให้เท่าไหร่นะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์เลยนะครับเพื่อที่ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ออกมาเร็วนะแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ววันนี้สวัสดีครับก่อนจะไปแปลงร่างเป็นไททันก่อนแล้วกันแปลงร่างเป็นไททันเพื่อมนุษยชาติ